ดูชุดสวย
เอ้ย
ชุดมาแล้ว
ชุดนางแบบน้อย
ชุดเดินแบบหนูค่ะ สวยไหม
สวยสวยไหม
นี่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 
เอาดีใจดีใจดีใจ เอาตอนนี้ไปให้แม่จ๋า ไปให้แม่จ๋านะคะ
มีหมวกด้วย
ดีใจดีใจ
เอ้ย สวย
ดีใจทำยังไงคะ
ดีใจทำไง เอ้ย สวยเอามาเทียบเบิ้งกันนะลูกเอามาเทียบเบิ้งกันนะเร็ว
สวยสวย อ่ะเดินมาเดินมา
อ่ะเดินไป
เดินเดินเดินมาดูชุดอันนั้นเป็นหมวกโอ้ยหูจักหอดบางหมวก
ให้แม่ใช้ให้ดู
โอ้ยมาแม่ใส่ให้มา ให้แม่ใส่ให้ ให้แม่ใส่ให้ โอ้โอ้เจ๊
โอ้ย สิบอก
จักสิได้ใจบ่ได้ใจเป็นเรื่องของ
อ๋อใส่อย่างนี้
สิบอกคือจังเอา
ไอ้หนูใส่ยังไงนะหนูใส่อย่างนี้ค่ะ
งุ่มอะมันก็สิย่างมันก็สิล่มตัวเนาะ
อ๋อ
เอ้
สวยสวยสวย
ยสวยสวยสวยมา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 ลองชุดดูลูก
แขนที่เซฟดีเลยว่ะ
เออ
ใส่หอด
ชุด
แม่ซักมือนะ
มะลิเลย
ซักมือเบาๆ
สักไหม
ก็สีแหง
<laughs> เพิ่นได้ชุด
ค่อยๆด้วยล่ะเตารีด
ได้ชุดแล้วครับ
ค่อยมารีดก็ได้
เอาอีลาฟ้อนเบิ้งมานี่ฟ้อนเบิ้งมือนั่นไปนี่หูจักโบกมือใส่คนเด้อ หูจักโบก อย่าแล่นตำหน้าตำหลังเด้อ
ไม่มันคือจะไปเก็บน้องมาอีกเทีย
อยู่เทิงเวทีสิมีแม่ผู้เดียวเด้ คุ้มเอาลูกสองคนสิบ่คือจับปูใส่กระด้งเต็มวะ
บอกกันยังว่ายังเรียนไปเลย
สิบ่คือปูแล่นอ้อมขอบดงอยู่ติ
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
เจ็บพะนะ
โอ
มัน้เจ็บเจ็บโอ้
ยเจ็บ โอ้ยเขาจะเก็บเองโอ้
เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ
ยเจ็บเจ็บ
ยายมาลายแล้วเนี่ยไปซักให้เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวให้ยายบีไปซักให้ครับ
อันนี้ก็อีกถุงนึงอ๋อนี่ของแม่
ชุด
อะไรนะ
สวยสวย ชุดมาจากไหน เอา หยิบขึ้นหยิบขึ้นชุดเดินแบบหนูอ่ะหยิบขึ้นครับหยิบขึ้นเลย
หยิบขึ้นเร็ว หยิบขึ้นเร็ว
แบบนี้ใบเดียว
เอาหมวกไปให้ เอาหมวกไปให้เยบีเร็วเอา หมวกไปให้เยบี
ของสิโดนเพราะว่า
มาลามา